สุดยอดวัดนี่ คนเอาเลยนี่เนาะ คือสิแซ่บดอก เราผู้เฮ็ดก็อารมณ์ดีซับ
อารมณ์ดี
ซีม ซีม ขาซีม
ซีม ซีม
บายเห็นแห้งนะ
เอามาก็อยาก
เฮ้ย บ่จางก็เข้มข่อยว่ะ
บ่มี บ่พอดีเลย
ฮะ
เป็นแบบใด
หมี่มันบ่แซ่บ แต่หมี่
หมี่ได้แซ่บๆ จ้ะ
หมี่ดงได้ปลาเมื่อคืนกัน
เผ็ดขนาดเนาะ ยังส่ำคืนนี่หมดแล้ว
ตักเลยบ่
ถอกเลย
บ่แซ่บ
ถอกเลย ถอกเลย
ปรุงหลายแฮงบ่แซ่บ
ปรุงไปปรุงมาแฮงบ่แซ่บ
บ้า
กินไปกินไปก็แซ่บ
บ่มีหมากกระเสกเนาะ
นี่เด้
หมากกระถินในแตง
เออ เบิ่ง สุดยอด
เอาอันนั้น
ทักทายสบายดี FC เด้อ เบิดสุขุสุคน พบพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ อยู่เฮือนของน้องเตี้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหาคนขยันอีกแล้ว ทางสาวบัวกับพุ่น จ้า เฮ็ดหยังอันนั้น นุ่งผ้าถุงหิ้วคุน้ำอยู่บัดนี้ คักปานหยัง โอ้ พุ่น เฮ็ดหยังอัน สิอาบน้ำบ่นะ หรือว่าจังไดนะ
อาบน้ำให้ผัก
อาบน้ำให้ผัก เอ้า ดุมันแท้บ่
อาบแล้ว
เสื้อผ้าไผตากเปื้ออยู่นี่
เสื้อผ้าข้อยนี่แหละ
เออ อาบแล้วบ่น้ำเจ้านะ อาบได้น้ำนะ
อาบแล้ว อาบแล้ว หนาวนี่ต้องอาบแต่เว็นนะคะ
หนาวๆ ต้องอาบแต่เว็น
โดย
อาบค่ำๆ ได้ซะ
มันหนาว
อาบน้ำพิงแดดบ่
โดย
เก่งขยันแท้นี่บ่ หึ เช้าแล้วบ่ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ เอ้า ไผปลูกอันนี้นะ
แม่
แม่เจ้า
โดย
ยาแล้วนี่เนาะ ทั้งพ่อตู้อันบ่สูบนี่ ปลูกเองแล้วก็ไว้สูบเองบ่
โดย ถ้ามันเป็นตากินก็สูบเอง
<laughs> เอา ถ้าว่าบ่เป็นตายเด้ซะ
ก็บ่ต้องสูบ
เอา สบายดีก่อน น้องเตี้ยเฮา
สบายดี
โดย ผู้จบผู้งามคือเก่า เอ้า บ่อันเอาเสียมมาขุดแน่เนาะ เชแล้วกะ เสียมมาขุดตอกหลักดีๆ
เฮ็ดดีแล้วไปดิ้นงัวเขา
งัวเข้า
พลาดแล้วก็บ่ต้องไป
<laughs>
ຜັກບົວ ຜັກບົວຫອມ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ອັນແກະຂີ້ຕາເພິ່ນບໍ່ຊະ? ຄືໄຫວເຕີຍແທ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຍັງ ມັນຍັງບໍ່ແກ່.
ເອົ້າ ຄືໄຫວເຕີຍ.
ງາມ
ໄກ່ສະບໍ່ຊະນີ້?
ໂດຍ. ຂາຍໄດ້ຍອມ.
ຫົດຄູ່ມື້ບໍ່ນ້ອງເຕ້ຍ?
ຫົດຄູ່ມື້ ບາງມື້ກໍບໍ່.
ໃຊ້ອັນຝຸ່ນບັດຂີ້ແວ້ເນາະ ງາມບໍ່ເວົ້າໄດ້ນີ້. ປ້າ ອັນນີ້ແບບປະໄວ້ນີ້ເລີຍບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຖອນໄປປູກບ່ອນໃໝ່ບໍ່ນ້ອງເຕ້ຍ? ຕົ້ນຫຸ່ງນີ້ ຕົ້ນຫຸ່ງຍັງຄືການເລີຍແທ້. ພຸ້ນ ທາງນັ້ນອັ່ງແລ້ວ ພຸ້ນ ທາງເທິງພຸ້ນຍັງບໍ່ອັ່ງ.
ເອົາໝົດແລ້ວກໍໄປໃໝ່.
ເບິດແລ້ວກໍໄປເອົາໃໝ່.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເອີຍ ເປັນໄດດຽວນີ້ ຍັງຢາກໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ. ໄປຄືເກົ່າ.
ບ່ອນເກົ່າຫັ້ນເດ້ຊະນ້ອງລະ. ຮະ? ບ່ອນເກົ່າບໍ່ຢາກໄປລະບໍ່?
ຢາກໄປຢູ່ ແຕ່ບໍ່ມີຜູ້ອັນນັ້ນ ມັນກົງນອນມັນຍາກ.
ບ່ອນນອນຍາກ ມັນໄກບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ອງມວຍເດ້ຊະ?
ໂອ້ໂຫ ນຳເພິ່ນ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢາກໄປບໍ່?
ຈັກ.
ບ່ອນເກົ່ານະເພິ່ນເອົາຄົນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຖາມ.
ບໍ່ໄດ້ຖາມ ມາແລ້ວງຽບເລີຍ. ອັນນີ້ແບບວ່າເຈົ້າວ່າມາເລີຍບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ລາແບບລາພັກຜ່ອນແບບນັ້ນ. ຫື? ຢ້ານວ່າລາພັກຜ່ອນເດີ ບໍ່ໄດ້ຊິມາອີກ ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ມີແຕ່ລາແລ້ວກໍມາເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ຊວນນ້ອງມວຍອີກບໍ່ຊະ?
ບໍ່ໄດ້ຊວນ.
ໄປກັບນ້ອງປາເດ້.
ກູຍ ນ້ອງປາ
ຮະ?
ບໍ່ຢາກວ່ານຳເພິ່ນ
<coughs> ເພິ່ນບໍ່ຢາກໄປບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຖາມ.
ປູກແຕ່ຫົວປີເນາະ ປູກໝາກອັນ ປູກໝາກສາລີເນາະ ນ້ອງເຕ້ຍເນາະ ໝາກແຕງໂມ.
ແມ່ນ.
ຊັ້ນກໍປູກໝາກແຕງຂາຍນີ້.
ກິນໄດ້ປູກ.
ຮະ?
ປູກກໍເປັນຢູ່ຫວາ.
ຊັ້ນກໍປູກໝາກແຕງເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ຳນີ້ກຸ້ມຢູ່ ສ່ຳປູກໝາກແຕງເນາະ. ອ່ານ ຫົວເບິດແລ້ວ.
ປັນກັນ.
ຮະ?
ກິນນ້ຳຫວາ.
ຖິ້ມນ້ຳ. ບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍຄັ້ນສົ້ມບໍ່ນີ້?
ແຕ່ກິນໄດ້ຢູ່ຊິບໍ່ໄຫວ ບໍ່ໄດ້ກິນມື້.
ເອົ້າ ນີ້ໄວນະ ເຕີຍນີ້ ຕົວໃດເຕີຍ ຊ່ອຍເອົາ.
ໄປເອົາໄປກິນກັບຕຳໝີ່.
ຕຳໝີ່
ແຊບ.
ມັກບໍ່?
ແຊບ ມັກ.
โทษตอนเช้าตอนแลงเนี่ยเนาะ นานน้อยๆ เลยปวดติ นานบักใหญ่ ยันบ่ปวดข่อยว่า
เอาไปที่เจ้าเลย
ปวดคือเก่า
ก็เลยก็โคตรพีกแล้วก็โคตรทู
อยู่ไสหมากพริกนะ เออ หมากถั่วบ่นะ ฮะ
ถั่วงัวกิน
ฮะ หมากถั่วงัวกิน
มักถั่วงัวกินเลย
เจ้าบ่เบิ่งเนาะ เฮ็ดหัวก็เอาน้ำมาอืดนะกัวเฮ้ย
เอา มื้อน่ะเอื้อยก็ไปอ้ายก็ไปยังแต่คอย คอยก็ไปเลี้ยงงัวมางัวกิน
งัวไผกินนะ
จากงัวก็จะบ่
บ่แม่นงัวเจ้าของจัก
งัวเขาไปเลี้ยงอยู่ลุง
เออ เจ้าไปเลี้ยงอยู่ไสนะ
คนอยู่ป่า
เออ เอาคือเขาไปเลี้ยงอยู่ป่านะ
เลี้ยงอยู่ป่าหญ้าหลาย
เออ
แลงก็ไปอีก
ตอนนั้นก็ไปอีก
ไปข้างมือ 2 โมงปลายแล้วก็ไป
คือนุ่งผ้าถุงมื้อนี่
อยากนุ่ง
อยากนุ่ง <laughs>
คิด
เออ พุ่นทางพุ่นน่ะ ต้นมะเขือนี่สิเอาไปก้าอยู่ใช่นี่ ไปบงอยู่ใช่นี่ฮะ ต้นมะกอกมะฮุ่งนี่ปะแบบให้มันขึ้นเลยบ่น้องเตี้ย
นั่นแหละกลนไปปลูกอยู่ภูกระพังน้อย ยังบ่ได้กลนปิดพักก็
ใหญ่กว่านี้วัดชีนั่นได้นี่
ใหญ่กว่านี้ก็ไปติดกันเลย
ฮะบ่ย่านปลูกยากแล้วนี่
มีแต่ตาย
แม่น
ทำได้พอได้บ่ง
อ่ะเจ้า แม่นต้องต้นนั้นเนาะอันนี้งัวหมุนก็บาทเดียวเท่านั้นแหละนี่
เอาคำเห็ดดีเลยงัวมันอยากเข้า
เฮ็ดดีได้งัวอยากเข้า
โดย
ถ้าเฮ็ดบ่ดีได้จ้ะ
แบบนี้งูมาบ่ได้เข้าได้
เออ
คำเห็ดดีๆเลยมันอยากเข้างัวกะ
บ่ ผักบัวเลยบ่ผักบัวผักบัวน้อยบ่
เห็ด เห็ดคือขี้ข้านนี่แหละมันเลือกเข้า
ฮะ ผักบัวหยังนี่ผักบัวน้อยบ่
ผักบัวน้อยแล้วผักบัวพูดได้ซื้อ พูดแต่ว่าผักบัว
ถ้าผักบัวเลยนี่ ก้านใหญ่กว่านี้เนาะ
โดย เฮ็ดเอายอดอันเบิ่งเฮ็ด
ช่อยไวแน่เนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาค่อยเอายอด
เด็ดเอายอด คือเด็ดยอด
กินเด็บ15
ว่าไผเป็นผู้ปลูกนี่
ค่อยนี่แหละปลูกนวลกับแม่ ปลูกซอยกัน
ขยันอยู่ฉันเนาะ
เดี๋ยวขยันแหละ
<laughs>
ขี้ข้านกับซุดอยู่ในนี้แหละ
มื้อได้สาวอันสาวติ๊กเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกจ้ะฮะ
ถ้าเบิ่งแหละเบิ่งอ้ายเดดก่อน
อิหยังก็
เบิ่งอ้ายก่อน อ้ายต้อยต้อยสิไปมื้อวันที่25เมื่อวานนี้คืนนี้ บ่ได้ไปพอดีเอาอ้ายไปโรงหมอก่อน บ่ได้ไปซ้ำ
ขี่รถจักรไปบ่ไปนะ
ไปไส
เอ้าผ่าน
เออ
อ้ายไปโรงหมอนะ
คือรถใหญ่
ขี่รถใหญ่
โดย
แล้วก็ทั้งแม่ตู้ตามไปน้ำลังบ่
ไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันเลย
คอยหานอนยังไปตื่น
ตอนเช้าบ่ไปนะ
ตอนเช้าตอนเที่ยง
พอตู้ก็ไป
ไปเบิด
ไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกัน ต้อยก็ไปพร้อมกัน
นอนจะคืนเลย
สอง
สองคืน
สามคืนตอนแรง
เออ ก็มีแต่แบบผู้เจ็บผู้เป็นแทบบาดเจ็บ บาดเจ็บบาดเป็นกับพร้อมกันนี่เนาะ
พร้อมกันเลย
น้องเตี้ยเนาะ เออ
ต่อต่อเลยเฮือนสุกะ
เออ เบิ่งหนึ่งหันกะเจ้าแล้ววัดบ้าวต้อยบัดนี้
ดวงบ่ดี ติดติดต่อต่อกัน
แล้วก็ไปผ่าตัดแม่น้องมวยแน่ ว่าวของน้องปลาแน่ พ่อได้บ่หดผักนะ ฮะ
พ่อก็บ่ปิดพักก่อนบ่เผา
เก็บผักก่อนผักหอมบ่เอาว่าผักหอมนี่
เอา
ให้บ่ได้อันบ้านใหม่บ่นี่ ผักยังแสนี่
เด้ผมบอกหอมวันใหม่
เฮ้ยเออเอ้าอันนี้พ่อได้บ่บ้านนะบ่นี่
เพิ่นจะสิปลูกสงสัยยัง
ปลูกเธอเล็กเธอน้อยไป
เลย
บุญคือบ่ช่อยโตมันงามพุ่น
ได้
พุ่นแล้วทางงามพุ่น ฮานฮาน
อย่าวะ
เออ ในเบี้ยมักหุงหลายเด้เนาะ ปลูกแบบว่าพ่อบ่ได้ชื่อเนาะน้องเตี้ยเนาะ
พอได้กิน
พอได้กิน
พอได้แก้อยู่
ต้นยานี่ก็ปลูกไว้เลยนี่ ใครอยากชื่อก็มาชื่อเนาะน้องเตี้ยเนาะ
บ่ขาย
ฉันก็ต้นมังหุงก็ปลูกไว้ตามนี่ก็ได้นี่
เด้อ
นี่น้องเตี้ย กลมาปลูกนี่ต้นนึงนี่พวมหน่อยนี่ แล้วก็ปลูกอยู่นี่ต้นนึงนี่เรียงหัวนี่ พอดีได้หดผักกับหดไปน้ำ
ที่เป็น
จังชืนเลยพวมต้นน้อยแบบนี้แหละถ้าว่าได้ เฮา ขุดขี้ดินแบบ ชวนขึ้นเลยแล้วก็มาใช้กับนั่นเลยก็ มันก็บ่เหี่ยว
เด้อ
ป้าเอื้อยเจ้าจุดมา แล้วว่าอยากให้อันข่อยต้มน้ำไว้ท่า <laughs> ชื่อมีอยากกินตำมีบ่
คือได้พากันกินจนว่า เผ็ด จนน้ำตาไหล กินแล้วพากันห้องแล้วมัน
จัดเด้อจัดหนักจัดเต็มเลยสักมื้อนี้เด้อ
กินแล้วก็พากันห้องห้องกิกากิกา
อย่าบอกได้ว่าอันคือสาวไร่มื้อนั่นเนาะ
ว่าเขาไปแซ่บ
บ่แซ่บเลยบ่
ใช้คอยกับผีชงชำหน่วยนี่ คอยเจ็บบ่จำจำชงชำคำ
<laughs>
คอยมักจะเผ็ดๆทีนี้ก็มันแซ่บนะ บ่เผ็ดแล้วบ่แซ่บ
บ่ย่านว่าเจ็บกระเพาะจ้ะ
ป้า เออวานนี้กินข้าวสามคำมาเจ็บท้องกันว่า
อ่ะสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี
จัดการเลยเด้อ
มึงต้มน้ำเด้อ
ทางน้องเตี้ยเพิ่นบ่ว่างนะนี่
เดี๋ยวสิตำเบงดอก
เอาอัน ไผ่ก็แบบว่าบ่มอดเลยนะบ่ตอนเช้านี่พิงอยู่นี่บ่
ตื่นมาแล้วก็เต็มตะไคร้
บ่ สิขึ้นไปตามเลยบ่ซะ ไปซะสิขึ้นไปเบิ่งเจ้า พักเอาไว้ก่อนบ่พักนะ คดยังบ่ได้ทั่วเอาไว้ก่อนบ่
บ่ยากดอกอ่ะโหจำได้ก็ได้
มันยังซอยไปยังหลายแท้นี่
ป้ากินปฏิหอนบ่พอ
บ่พอบ่นี่ ป้า แน่บ่ปลูกอัน
คำหนึ่งคำนี้ แค่บัวคำหนึ่ง
ป้า อันตรายแท้นี่
กินผักในหลายแซ่บหลาย
นี่ผักบ้งนี่ได้บ่เอาบ่
มันซ้ำแหน่มัน
<laughs> สามแรง สามแรงก็ยันว่า
ไว้วันแพ้ว่าจะกิน
ไว้แพ้
ด้วย
เอาเจ้าบ่บานไว้มันสิแพ้บ่มันก็
แพ้ได้
เท่านั้นแล้วพี่
หือ เดี๋ยวก็ลูกมันออกมา
ไปทางนี้ก็ได้ คนยังไม่ได้ทัว ไปเพิ่นอยากกินตำมี่ อยากกินตำมี่เพิ่นว่าเนาะ
เดี๋ยวบัวจะบังดูผมเลย
เป็นจังไร
คอยเปียนั่นไป
รัดเลยนะ เจ้ารัดนี่กูเลยมักบ่รัดผมนะ
บอกค่อยมาผมนิ่งๆ ผมซื่อๆนะ
เจ้าต้องไปยืด ยักร้อยนี่บ่ฮู้เลย
ล่างหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไก่หาแล้วมาหาเวียกงานอีกเลย
เป็นยังไง
มันขี้ให้ล่าง
โอ้ ดีแล้วได้ล้างขี้ไก่ <laughs> นั่น ต่อ เลี้ยงไก่ก็ได้ล้างขี้ไก่แล้วเนาะ
มันถูนะมันบรอ
ขึ้นไปเบิ่งทางน้องเตี้ยเพิ่นตำเครื่อง เพิ่นสิตำมี่ เพิ่นว่าอยากกินตำมี่เนาะตั้งแต่บัวกะเอาเงินให้ทาง สาวติ๊กเพิ่นไปซื้อ มาเบิ่งสีมือน้องเตี้ยเฮาตำก่อน
เอาได้ไปมาไว้มาซ่า
เพิ่นสิมักแบบว่า รสจัดๆเอายังนะหม้อเอาหม้อให้เพิ่นแน่ เอาน้ำบ่เอาบ่
ตอบคนกันนะ
หม้ออันคุยังแช่นี่กระทางยังน้องเตี้ย เครียดไผหาเครียด
ไปหาคนไปเช้าหรือเจ็บก็ได้มัน
ไผหา
ก็เลยไปหาหลอกพูด
เยอะกระปูก็นอน หงายหน้าขึ้นไปแง่งอยู่
บ่พี่พากันไปหาดอก
โอ้ปิ้งนี่แซ่บได้นี่มีไข่บ่นี่
จะไปหรอก
ตัวใหญ่แท้นี่
บ่ใช่บัวปั่นคอยซื้อพริกเพชรมาปั่น
แบบไรมันพริกเผ็ดนะ
มาพริกเพชรเราเพชรแบบนี้เด้อ พริกหวานนี่มัน
แบบไรบัดนี่
เอาหมดแล้วบ่วะ
เบิ่งตั้งก่อนข่อยกะ มีเผ็ดแน่บ่เผ็ดแน่
ถ้าพริกหวานนะมันเป็นแบบนี้นี่
ไผ
พริกหวานนั่นนี่
โอ้พริกใหญ่
เลย
พริกกาบนาเบาได้เนาะตัวได้เผ็ดจ้ะ แบบนี้ จากหอมพริกเผ็ดพริกบ่เผ็ดแบบนี้
สะใจได้แบบนี้ เคย
บ่ย่านบ่เจ็บกระเพาะ บัดอายุหลายขึ้นมาได้เจ็บกระเพาะแม่นอยู่อายุน้อยนี่
อายุน้อยก็ยังเจ็บ
อะ ฮะ
อายุน้อยก็ยังเจ็บก็ว่า
เจ็บบ่เจ้าน่ะ
เจ็บ
รุดพรบัดนี้บ่ต้องกินเผ็ดหลาย
มันลดได้
ฮะ
ถ้ามันลดได้
เอ้าก็บ่กินหลายแล้วเนาะเจ้ากะ
แซ่บหลายบ่เผ็ดบ่แซ่บ
เอาคือบ่ใช้ครกรสนะ หรือสิซอยตำเอาต้องจี้
จีก่อน
เอาคือจี้น่ะ
ถึงหอม
แน่ บัด ก้อยแจ่วมันคือบ่อยากจี้หมกพริก
ขิวนะ
เว้าไปเรื่อยๆได้บัดนี้
อะไรเลย
เนาะ อายุเจ้าเท่าไหร่นะ
15
เอาตามอายุว่าดีว่าเกิน เอาเกิน เอาเกินอายุเลย
นับมันก็จะแยกหน่วยด้วย
ลองเบิ่งดู
2 4 5 7 9 11 13 15 17 18 20 22 24 26 28 30อ่ะพอเนาะพอแล้วใช่ไหมเนาะพอได้ใช่อีก
เอาอีก
คอยกินได้หมดได้ใช่ไหมกัน
เอาอีกจัก32ก็ได้ เอา
ฮะ
ตามอายุข่อย32หรือว่า33
30เลยเนาะอันนี้30 31 2 ตามแล้วบ่กินระวังเลยเด้อ
32 33
33
โอเค
ทำให้บ่กินระวังเด้อ
กิน
บ่จีก็ได้เนาะ
คือเก่าอันไหนนะ บ่จีก็ได้นี่ตำเลย สิเบิ่งเจ้าตำนี่ ชูเพิ่นแก้วหรือว่าสิใส่หลายกว่านี้เอาซ้ำนี้ก็พอก่อนเนาะ ฮะ
ผู้ใด
เดี๋ยวอันทั้งอันแม่เจ้ามาว่า เอ้า <laughs> น้อย บ่ได้นอนจักอัน2-3มื้อบักพริกไปใส่เบิดอีกแล้วเนาะ
คอยซื้อมาอีกได้มันหมดแหละ คอยซื้อ
เท่าไรนะชื่อเบิดน่ะ
30
30
บ่20,000ตัวไหนตัวทงนั้นกินหมดแล้วมันยังบ่ได้โทร
เอ้าชาวพันธุ์คือหลายอยู่ซะไปชื่ออยู่ไสน่ะ
นั่นแหละ ถือบัตรมันหลายนะบัตรมันน้อยก็เยอะ
บ่ แบบพระเจ้าปลูกเองหั่นบ่ ถ้าข่อยซื้อในตลาดนี่10,000นี่5,000นี่น้อยเดียว
ที่เพิ่นบัตรเพิ่นเฮ็ดหลาย
เอาบ่มีตังค์บ่เจ้าคือบ่นั่งตังค์
ไปดูไปเอานี่ก็
โอ้หมักพริก น้องเตี้ย บ่ได้กินมาม่านะกินหมักพริกอย่างเดียวเลย เนาะ คักปานหยังบัดนี้ มาเบิ่งทางน้องเตี้ยเพิ่นจัดหนักจัดเต็มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากกินแบบเผ็ดๆ เพิ่นบาดเนาะ ต้มมาม่า ต้มมาม่ามาตำ มาลุ้นเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ น้องเตี้ยตำนี่เนาะ สิแซ่บบ่ บ่จางก็เค็มเท่านั้นแหละ ทางสาวบัวว่า มันยังใส่นั่นนำบ่ สูตรของน้องเตี้ย
สูตรไผสูตรมัน
เขาคือใส่อันนี้นะ ของนาวบ่มีบ่ เอ้า บ่ได้มีต้นบ่อยู่นี่นะ คือบ่ซื้อมาปลูกไง
มันปลูกบ่เป็นนี่แหละเนาะ แกก็อยากปลูกแล้ว มันบ่เป็นปลูก
กะเจ้าอันเอามาปลูกนั้น มันมีต้นหนึ่งเนาะ กะเจ้ากะ
บ่พอปริงชัย
บ่พอใส่อีก พอกินอยู่เนาะน้องเตี้ยเนาะ สุดยอดวัดนี่ คนเอาเลยนี่เนาะ คือสิแซ่บดอก เราผู้เฮ็ดก็อารมณ์ดีซัก ซีม ซีม ขาซีม
ซีม ซีม
บาย เฮ็ดแฮงนะ
เอามาก็อยาก
เฮ้ย บ่จางก็เค็มข่อยว่ะ
บ่มี บ่พอดีเลย
ฮะ
เป็นแบบใด
หมี่มันบ่แซ่บ แต่หมี่
หมี่ได้แซ่บๆ จ้ะ
หมี่ดงได้ค่ะ ปานเมื่อคืนจ้ะ
เผ็ดขนาดเนาะ ยังส่ำคืนนี่หมดแล้ว
ตักไว้บ่
ถอกเลย
บ่แซ่บ
ถอกเลย ถอกเลย
ปรุงหลายแฮงบ่แซ่บ
ปรุงไปปรุงมาแฮงบ่แซ่บ
บ้า
กินไปกินไปก็แซ่บ
บ่มีหมากกระเสกเนาะ
นี่เด้
หมากกระถินในแตง
เออ เบิ่ง สุดยอด
เอาอันนั้นซ่อมมา
ป้าไปหั่นก่อนนะ เบิ่งค่ะ เออ สุดยอดวันนี้ ปลา ปลาใหญ่เลยน้องปลาเฮา อ่ะ สบายดีน้องละ
สบายดี
มา มา ของเจ้ามัก เผ็ดๆ เอา น้องเตี้ย น้ำเจ้านี่
ไปนั่งท่าก่อนหมู่
น้องปลากินเผ็ดได้บ่
นั่ง กินได้
สู้ตายเนาะ
ตายว่าซั่น
<laughs> น้องเตี้ยจัดหนักจัดเต็มเลยบัดนี้
เออบ่ได้หนัง เบาๆ
ธรรมดา
ธรรมดา
ลงมือเลยเปล่า
เอา ลงมือเลย
มาเด้อมาเด้อ
ยับเข้ามาเนาะอันน้องปลา
มาเด้อแม่มาเด้อ
ให้สาวไล่น้องเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ทางนี้กินเลยได้
บ่ได้รอได้
เดี๋ยวให้ทั้งน้องเพิ่น กินก่อนบัดนี้ ให้ซีมึงดูน้องปลาแซ่บบ่น้องเตี้ยเพิ่นเฮ็ดนะ ซีมึงดู
เออสีมือเจ๊เตี้ยก็แซ่บอยู่แล้ว
สุดยอดเลยเนาะให้น้องเตี้ยซีมกินมึงดู
เฮ็ดเลย
ผักเพิ่นกะ บ่ขึ้นดังบ่นะฮะ
มีแต่ขึ้นใจ
ขึ้นใจ เป็นจังไดเจ้าของตำ
อยากชอบอ่ะ
<laughs> บ่จางกะเก็บ น้องปลาเลยซะ เห็นยิ้มเนี่ยกว่า <laughs> เห็นว่าพริกลายโดนหน้าบูดนะบ่เอาได้แบบนี้
เด้อมาเด้อ ไม่เพชรไปได้แม่
เดี๋ยวให้ทั้งน้องเพิ่นกินก่อนซะให้ทั้งน้องเพิ่นกินก่อนยันว่าเพิ่นคืนอายกล้องเนาะ
เอา
สบายดีน้องเตี้ย
สบายดีสบายดี
สบายดีเดี๋ยวให้ทั้งน้องเพิ่นกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินคำเดียวสดน้ำโคกบาด
ยันว่าเพิ่น อายเวลากินคำใหญ่เนาะ เราก็ให้ทางน้องเพิ่น กินก่อน ทางน้องเตี้ยเพิ่นจัดหนักจัดเต็มถือว่า30ปลายหมาก30ปลายหน่วยเนาะ ก็ถือว่าเผ็ดอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปไวมาช้าเนี่ยเนาะจัดหนักจัดเต็มเผ็ดเลย น้องเพิ่นว่าถ้าเฮ็ดเผ็ดๆนี่แซ่บเพิ่นว่าเนาะ คลิปนี้สาวบัวก็สิเอาไว้ซำนี้ก่อนก็มีแต่ฝากติดตามคือเก่าคือเดิมเนาะ กดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมมันแหละ ถ้าว่าสาวบัวเบาผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเนาะ คลิปนี้สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี